ยงไหนคือเสียงที่เน้นคะ เสียงที่เน้นเนี่ยก็คือสิ่งสำคัญเหมือนกันที่เราจะฟังเขาออกมากขึ้น แน่นอนในประโยคนี้เสียงที่ดังที่สุดนะคะ มันจะมีอยู่ประมาณ3ที่ ที่ที่หนึ่งนะคะก็คือคำว่า some คำว่า some ดังคำต่อไปคือคำว่า cook แล้วก็ ly นะคะ ly เสียงที่ดังมันจะมี 3 เสียง มันเป็นความหมายของประโยคนี้ โอเคไหมคะ อ่ะ ลองฝึกพูดเสียงที่ดังที่เรานัดกัน ไปค่ะ Some of the cookies are delicious จะออกแบบ some of the cookie are delicious ก็ได้ แต่ว่าเขาจะงงนิดนึงนะเวลาที่คุณพูด เขาจะเงี่ยหูฟังนิดนึง แต่ถ้าอยากจะสื่อสารได้แบบคล่องแคล่วว่องไวมั่นใจมากเลยนะคะทำเสียงนี้ค่ะ มาฝึกด้วยกัน ไหนๆก็มาแล้ว ไปค่ะ Some of the cookies are delicious อีกครั้ง Some of the cookies are delicious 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 โอเค